สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา G-SHOCK รุ่นใหม่นะครับ จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับ รุ่นที่นำมารีวิววันนี้นี่เป็นรุ่น DW-5600SN นะครับผม รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นที่อยู่ในกลุ่มตระกูล Limited Edition คือผลิตจำนวนจำกัด คือผลิตแล้วก็จบกันไปนะครับผม ตัวนี้นี่ถ้าดูจากโครงสร้างเนี่ย มันก็คือ DW-5600 คือไอ้เหลี่ยมตัวที่เราใช้กันประจำนี่แหละฮะ แต่ว่าเพิ่มความหลากหลายของสีสันเข้ามา แล้วก็ผลิตจำนวนจำกัดนะครับผม ขอบนี่สีฟ้านะฮะ ตรงนี้สีฟ้า หน้าบอก Wednesday วันและก็เดือนเวลาเหมือนปกตินะฮะ นี่ฮะสาย ประกันเซ็นทรัลเหมือนเดิมครับ ตัวนี้มันเหมาะสำหรับ ผมแนะนำว่ามันเหมาะสำหรับคนที่รูปร่างไม่ใหญ่มากนะฮะ คือผู้ชายอาจจะเป็นผู้ชายผอมๆไม่อ้วนมากนะฮะ หรือบางคนตัวอ้วนอยากใส่ก็ ไม่ต้อง ยั้งเลยครับ ใส่ได้นะครับ เข้าฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ย ปลุก จับเวลาถอยหลัง จับเวลาเดินหน้า ดูสิ มันจับเวลาเดินหน้า น่าจะเหมือนกับตัวอื่นนะฮะ โอ้ปุ่มแข็งใช้ได้เลยฮะ รุ่นนี้ อ๋อ ปุ่มนี้ต่างหาก <laughs> นะครับ แล้วก็รีเซ็ต ปุ่มโทษทีฮะ มันเพิ่งมาผมยังไม่ได้เล่นเลยฮะ ครับ เข้าหน้าหลัก มีไฟในที่มืดครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะ ตัวนี้เป็นตัวผลิตจำนวนจำกัดเนี่ย เพราะนั้นของมันก็มีมาน้อยเหมือนเดิม มันจะเหมือนกับตัว 5600BB เมื่อสัก 2-3 เดือนก่อนที่ร้านเอามารีวิวอะฮะ รีวิวปุ๊บ 2 วันหมดเกลี้ยง ป่านนี้ยังไม่มีเข้ามาอีกเลย เข้าใจว่าเลิกผลิตไปแล้วครับ ตัวนี้ก็คงเหมือนกับอีลอบนั้นนะฮะ เดี๋ยวหมดแล้วก็คงไม่มาอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟดีกว่า พูดมากแล้วเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ปึ๊บ ใช้ได้ครับไฟเห็นครับ ผู้ชมเห็นนะฮะ น้องๆเห็นนะ 544 โอ้ ชัดดีใช้ได้ ตัวเล็กรสเด็ด กลางคืนอยู่โรงหนังนี่ จัดได้เลยเนี่ยตัวนี้ ดีครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน ราคาไม่แพงตัวนี้ครับ แนะนำซื้อเก็บไว้ แนะนำเก็บไว้เป็นคอลเลกชันหนึ่ง ราคาไม่แพงเก็บได้ของพวกนี้นะ ลุยดีแบบ street นิดนึง สนใจแวะมาดูตัวจริงครับ ที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับ มาไม่ถูกโทรหาผมครับ พรชัย 02-884-8307-8 หรือ 081-766-6488 ร้านเราอยู่ติดกับร้านหนังสือเอเชียบุ๊กนะครับ ชั้น 3 เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอยู่แผนกอยู่ในโซนของร้านค้านะครับผม มาได้ครับ มาดูตัวจริงกันดีกว่า หรืออยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกจะให้ส่ง EMS จัดให้นะครับผมกริ้งกลางมาบอกได้เลยครับ เหมือนเดิม วันนี้ผมขอพักก่อนแล้วกันนะครับ จะเตรียมตัวอาบน้ำหน่อยจะไปดูบอลแล้วครับ สวัสดีครับ